สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะผมเราได้ทำการรีวิวในส่วนตัวการ์ด Transformer เป็นแบบ วี อาร์ พูดผิดเป็นแบบ AR นะครับผม แล้วก็รอบนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับจัดมานะผมเพราะว่ายังไงก็นำไป battle นะผมยังไงก็มีการ์ดเยอะ ดีกว่ามีการ์ดน้อยครับผม ก็ เมื่อคลิปที่แล้วนะผมมาให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าได้ตัวอะไรไปบ้างนะการ์ดอะไรไปบ้างนี่ครับตัวการ์ดคลิปที่แล้วก็ ถือได้ว่าโชคดีนะผมที่ได้มาโห epic แบบการ์ดระดับแรกๆนะผมที่ผมได้มา ตัวการ์ดสวยงามแล้วก็ทำการสแกนด้านหลังไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ วิธีการสแกนไปดูคลิปแรกได้เลยครับผมส่วนคลิปนี้จะมาแกะตัว อี พี ที่สองนะครับมาลุ้นกันครับว่าตัวกล่องเนี่ยเราจะได้ ตัวการ์ดแบบไหนกันบ้างนะครับแล้วก็กล่องนี่ผมจำ ตัวคลิปแรกได้หรือเปล่าผมเนี่ยหน้ากล่องจะแตกต่างกันผมประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันครับว่ารอบนี้จะได้การ์ดแบบไหนนะครับ นี่ครับผมแกะแกะแกะ ขอเป็นการ์ดแบบระดับแบบ แร่ๆครับผมเท่ๆนะครับผมมาครับผมดูใบแรกครับนี่ครับผม ได้เป็นระดับ epic มาอีกใบครับผม ตัวนี้ สวยงามนะครับผมนี่ เราจะมาดูใบที่สองกันครับใบที่สองก็ได้ระดับ epic มาอีกหนึ่งใบนะครับผม เป็นฝั่งดีนะผมตัวนี้เรียกว่าซิลิฟนะครับซิลิฟจัมเปอร์นะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ถัดมาครับผมนี่ครับผม ได้ใบ แป๊บนึงนะครับเหมือนจะเป็นระดับ อ๋อผมได้เป็นระดับ นี่ผม เกือบรองสุดท้ายอันนี้คือเราได้ไปแล้วในส่วนของตัว Optimus นะครับผมใครจำได้บ้างตัว นี่ Optimus ตัวนี้เราเคยได้ไปแล้วครับนี่แต่ก็กล่องนี้แอบเสียดายนะครับที่ไม่ได้ระดับสูงกว่านะครับผม แล้วก็ตัวการ์ดรู้สึกจะ แตกต่างจากตัว Optimus นะครับผม แล้วก็เหมือนมีสัญลักษณ์ว่า สี่สิบ ปีนะครับไม่แน่ใจว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ด อ่า limited หรือว่าการ์ดพิเศษอะไรหรือเปล่านะผมแล้วก็ตัวดาวเนี่ยจะแตกต่างจากตัว Optimus นะผมนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวหนังสือธรรมดาใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยจะออกเป็นสีเงินนะผม แล้วก็มีโลโก้ สี่สิบ ปีแบบนี้ตัวโลโก้ นี่ ก็จะเป็นสีเงินนะครับผม เนี่ยผมสีเงินสีเงินตัวหนังสือนะผม นี่จะเป็นแบบธรรมดาตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับผม ตัวการ์ดก็ ดูมีแบบความเงา ก็พอๆกันนะผม สีตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็บริเวณของค่าพลังนะผม ตัวนี้จะเป็นแบบลักษณะเป็นเหมือนเลเซอร์สองสีใช่ไหมครับ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นสีเงินนะผม นี่ค่าพลัง Attack น้อยกว่าตัว Optimus นะผม แต่ว่าตัว เอช พี เนี่ยมากกว่านะครับผม ตรงนี้ชื่ออะไรผม Jack Boost Mode แล้วก็ชอบที่ว่าตัวสามใบเนี่ยคิดว่าน่าสามารถที่จะ เปลี่ยนร่างได้นะครับผม โอเคก็ ตอนแรกคิดว่าไม่ได้แบบตัวการ์ดระดับฮีโร่นะผม ได้แบบตัวนี้มาแล้วมาดูอีกทีเพิ่งมาสังเกตนะว่ามีโลโก้ สี่สิบ ปีนะผม ก็ ไม่ได้บอกอะไรนะผมเดี๋ยวขออนุญาตไปสแกน กันนะผมก็ ไปโหลดแอปพลิเคชันมานะผมนี่หน้าแอปก็เข้าไปจะเป็นประมาณนี้ผมวิธีการสแกนก็ สแกนเก็บหุ่นนะก็ไปกดที่ตัวสมุดนะครับผมนี่แล้วก็กดด้านบนผมสะสมการ์ดครับ ทำการสแกนนะผม เอาใบนี้ก่อนแล้วกันครับ นี่ครับผมได้เพิ่มมาเป็นแล้วก็กดสะสมครับ ถัดมานะผมใบที่สองครับ นี่ครับกดสะสมการ์ดเข้าไปครับผม โอเคถัดมาผมใบที่สามนี่ครับจะเป็นใบเหมือนใบ limited สี่สิบ ปีนะผมเดี๋ยวมาสแกนดูครับว่าลูกเล่นจะเปลี่ยนไปหรือจะเหมือนกันนะครับ โอเคผมลองกดดูครับผม โอ้ไฟตัวแสงจะเปลี่ยนไปนะครับ นี่ ก็ตัวการ์ดที่ผมได้มานะผม มันเหมือนจะ ไม่ได้แบบเรียงอะไรขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับก็ตัวการ์ดผมถ้าเป็นแบบภาษาไทยนะก็จะมีการ์ดระดับทั่วไป หายากนะผมแล้วก็กล้าหาญนะผมกล้าหาญเนี่ยผมมีอยู่ ทั้งหมดสามใบแล้วก็ระดับตำนานนะผมนี่ตำนานมีสองใบส่วนระดับวีรบุรุษ นี่ครับผมก็ได้มาหนึ่งใบนะครับในคลิปแรกนะครับผม โอ้โหระดับวีรบุรุษน้อยเหมือนกันนะผม นี่ผมได้มานี่ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่ามีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทั้งหมดเจ็ดใบนะผมได้มาหนึ่งใบ ถือได้ว่าดวงดีสุดๆนะผมส่วนระดับตำนานก็นี่ครับได้มาสองใบระดับตำนานมี ทั้งหมด ขออนุญาตนับยี่สิบสามนะครับส่วนตัวการ์ดเนี่ยถ้าเราดูจากตัวรูปนะผมที่อยู่ในแอปเนี่ย มันจะไม่ได้ขึ้นคำว่าสี่สิบปีนะผมขึ้นเป็นแบบตัวการ์ดแบบปกติเนี่ยผมแต่ว่าผมได้การ์ดแบบเนี่ย ใครพอรู้ข้อมูลก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะเพราะว่าผมเพิ่งเรียกว่าเพิ่งเข้าวงการตัวการ์ดสะสม Transformer นะผม ก็ประมาณนี้ผมไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่าแต่ผมมองว่าโชคดีนะผม เพราะว่าได้มานี่ครับ โหสามสี่ใบ โอเคผมคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองซึ่งก็เรียกว่า ดวงดีอีกแล้วนะผมสำหรับ อี พี นี้ก็ เหมือนเดิมครับผม อี พี ที่สองทำไมคนคิดทำไมถึงได้แค่แค่หนึ่งกล่องผมต้องบอกว่า ก็ไปเจอเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นนะผมไม่รู้ว่าช่วงนี้แบบ คนน่ากำลังแบบ กำลังแบบมองหากันอยู่นะเพราะว่าผมไปเจอสาขาแรกผมเจอหนึ่งกล่องใช่ไหมครับตอนคลิปแรกเนี่ยเข้าไปปุ๊บเจอหนึ่งกล่องเลยส่วนมาคลิปที่สองเนี่ยก็เจออีกหนึ่งกล่องนะครับผม ก็ประมาณนี้ผมแต่ว่ารู้สึก เปิดมาหนึ่งกล่องเนี่ยดวงดีตั้งแต่คลิปแรกนะครับจนถึง อี พี ที่สอง อี พี นี้ก็ดวงดีอีกเช่นเคยครับผม ก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปตัวการ์ด Transformer ต้องบอกได้ว่าการ์ดสวยแล้วก็ลูกเล่นเยอะนะครับสามารถที่จะ นำไปเล่นได้อ๋อโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดู ให้ดูแบบ กราฟิกเหมือนกันที่แบบ เวลาแปลงร่างครับผมนี่ เดี๋ยวเวลาแปลงร่างตัวนี้เป็นเหมือนรถแข่งนะครับผม ส่วนอีกตัวตัวนี้ ตัวนี้เป็นรถ เป็นรถถังนะครับผมคล้ายๆเหมือนรถถัง อีกตัวนี่ตัวนี้ครับผมไม่รู้จะเป็นรถเจาะหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนรถแล้วก็มีหัวสว่านด้านบนนะครับผม ประมาณนี้ครับ ส่วนท้าทายก็ไปเล่นท้าทายกันได้นะแล้วก็ตอนคลิปแรกใช่ไหมที่ผมว่าวิธีการอัพเลเวลเนี่ยอัพจากยังไง การอัพเลเวลผมต้องกดที่สมุดนะครับแล้วก็ เลือกตัวสักตัวหนึ่งเอาเป็นตัวนี้แล้วกันครับผมนี่แล้วก็กดตรงนี้ผมอัพเลเวล นี่ครับการอัพเลเวลเนี่ยจะใช้ในส่วนของตัวหิน spark นะผม ตอนเวลหนึ่งเนี่ยใช้ไปหนึ่งร้อยนะครับอันนี้เวลเวล เวลเวลสองจะไปเวลสามจะใช้อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็ประมาณนี้วิธีการใช้ spark นะครับส่วน ตัวหิน spark ตอนแรกคิดว่าสแกนแล้วน่าจะได้หินสรุปไม่ได้หินนะผม วิธีการได้หินคิดว่าน่าจะต้องไปแข่งขันนะผมกับแบบ battle กับ เพื่อนนะผม ขอขออนุญาต ตอนนี้เราได้มาทั้งหมดหกใบนะผม ดูแล้วกันนะเราสามารถที่จะสู้กับใครได้บ้างครับนี่ คนนี้คือแบบ น่าสนใจนะครับเพราะว่า มีแบบเวลหนึ่งแล้วก็มีการ์ดที่ไม่ได้แบบ โหดๆเท่าไหร่นะครับขออนุญาตท้าประลองให้ดูแล้วกันนะผม วิธีการก็กดท้าประลองเข้าไปครับนี่ ก็เอาเป็นตัวแรกแล้วกันนะผม ตัวนี้ครับผมมาดูครับ สู้กันอย่างมันครับ นี่ ตัวนี้น่าจะชนะครับ โอเคผมกินขาดครับผมตัวที่สองครับนี่ก็น่าจะชนะเหมือนกันครับ หาตัวที่สามมานี่ครับผมชนะสองตาติดครับ ไม่รู้ว่านี่จะชนะเพิ่มอีกหรือเปล่าครับตัวนี้แพ้ครับผม แล้วก็เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งมาสู้แทนนะผมนี่เป็นออปติมัสนะครับผม นี่ครับมีการยิงปืนแล้วก็นำรถเข้าไปปัดนะครับผม นี่ พอเราสู้ชนะนะครับมันจะ ได้ในส่วนของตัว spark นะผมมาเจ็ด spark นะครับแล้วก็บวกอีกสิบห้าคะแนน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ผมข้อความนะครับเข้าสู่ พี วี พี เข้าสู่ระบบเพื่อรับ หนึ่งร้อยนะครับผม กดใช่ ไม่แน่ใจว่าจะสู้ซ้ำได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เราสู้ชนะไปเรียบร้อย ตัวนี้คือมี ตัวโหดๆหรือเปล่านะครับ โอ้ คนนี้มีตัวโหดนะครับ คนนี้ก็ ตัวโหดเหมือนกันนะครับผม ชุดการ์ดของฉันนี่ครับ เราสามารถจัดชุดการ์ดได้นะครับผม นี่ผมจัดเข้าไปชุดการ์ดแบบนี้ครับ ก็ จัดตัวโหดๆเอาไว้ก่อนแล้วกันครับ นี่ครับไล่เรียงไปครับผม มันสามารถใส่เข้าไปได้ ตัวฮีโร่นะผม มันจะวัดเป็นค่าความแข็ง ไม่รู้ว่าค่าความแข็งเนี่ยวัดจากอะไรนะครับผม แต่ว่าสามารถใส่อุปกรณ์ได้อีกสามชิ้นนะผม สามใบ แต่ว่าผมแกะมาทั้งหมดสองกล่องไม่ได้อุปกรณ์มา เลยนะผมได้แต่ตัวของ Transformer มานะผม ก็ประมาณนี้กดมันเหมือนจะเกินนะครับผม เกินครับผม นี่ ออกหนึ่งตัวก็เกินครับ ถ้าสมมุติว่าเอาตัว นี้ออกใส่ตัวนี้ไปอีกสอง เกินครับผม เหมือนจะใส่เพียงได้แค่ สี่ตัวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ได้ไปห้า ห้า เจ็ดนะผมยิ่งสูงเนี่ย ความแข็งแกร่งเนี่ยยิ่งสูงตามอย่างเช่นใบเนี่ยที่ผมได้เป็นใบวีรบุรุษนะผมก็กดเข้าไปนี่คือแปดเลยนะครับผม ก็นี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้จะบวกไปอีก เนี่ยผม ตัวนี้บวกไปอีกครับผม ยี่สิบเอ็ด ถ้าเอาตัวนี้ออก ใส่ตัวนี้ไปสามตัวได้หรือเปล่า โอเคผมใส่ไปสามตัวได้ แต่ว่าเราจะเสียตัวนี้ไปนะผม ก็เอาเป็นสี่ตัวแล้วกันครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป ชุดการ์ด สี่ใบ โอเค ประมาณแล้วก็กดใช่เลยครับผม นี่แบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปอัพเลเวลก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้ามีคนมาสู้เนี่ยเราน่าจะ สู้ยากขออัพเลเวลขู่ไว้ก่อนครับ นี่ อัพขู่อัพขู่นะครับ ออปติมัสก็เป็นเลเวลสองนะผม อัพขู่ไปก่อน นี่ครับ ตัวออปติมัสเนี่ยจะใช้เพียงแค่หกสิบนะครับ แสดงว่าตัวระดับการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ย ใช้ตัว spark ไม่เท่ากันนะครับผม ออปติมัสแล้วก็ตัวนี้อีกใบครับผม นี่ครับใช้หกสิบ ก็กดเป็นเวลสามแล้วกันครับ จะได้ดูแบบ ค่าพลังจะได้เยอะขึ้นมาอีกหน่อยครับ ตัวออปติมัสเวลสามเหมือนกันครับ นี่ครับผม เอาอีกครับผมนี่ สี่ไปเลย นี่ครับผม ตัวนี้ก็ไหนๆก็สามใช่ไหมครับถ้าเราไปสี่เนี่ย พลังรวมตอนนี้มันอยู่เจ็ด เจ็ดพันเก้านะผมขออนุญาตไปอีกสักรอบไม่รู้ว่าค่าพลังจะขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับ โอ้ค่าพลังขึ้นมาประมาณสองร้อยนะผมโอเคประมาณนี้ก็ น่าจะสู้ได้แล้วครับผมโอเค นี่ครับจะเป็นชุดการ์ดที่เราวางในการแบบ วางแผนป้องกันนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับ การประลองแล้วก็การอัพเลเวลนะครับผม ก็คลิปนี้ครับผมนี่ อี พี ที่สองนะครับก็ สรุป อีกรอบหนึ่งแล้วกันครับตัวการ์ดที่เราได้มาก่อนจะจากกันไปนะครับนี่ครับทั้งหมดสามใบก็ได้เป็นตัว ทางตัว หุ่นยนต์นะผมทั้งหมดเลยสามใบนะครับแล้วก็ได้ใบพิเศษมานี่ครับเป็นฉลองครบรอบสี่สิบปีนะครับผม โอเคครับผมประมาณนี้ผมใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์ส่วนใครมีความรู้เรื่องของการ์ดนะผมก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับว่าตัวการ์ดสี่สิบปีเนี่ย เป็นการ์ดที่แบบ ออกมาทั้งหมดกี่ใบนะครับหรือแบบไหนยังไงครับผมก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันผมเป็นความรู้นะผมเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะผมผมคนหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายเจนครับสวัสดีครับ